ตัวเป็นหยังนี่ ตัวมีเรื่องบ่สบายใจหยังก็ อันตัวไปพักบ้านเปิ้นก่อนปะ
ณ บ้านของบิ๊ก
ตัวตัวนั่งนี่มาก่อน แล้วก่อนตัวเขานั่งเตี้ย มันลืมเจ็ด เออแก้มได้ตัวนั่งล้อเปิ้นนี่กำเนาะเดี๋ยวเปิ้นจะไปหาหยังให้ตัวกิน แก้มตัวลองกินน้ำนี่พอ
มันคือหยังอะ
มันมันเป็นน้ำวิเศษ สามารถตัวอันสามารถทำให้ตัวหายจากความทุกข์
คอเหล้าของมันขม
มันบ่เป็นหยังละครั้งแรก ลองกินพอแหมน้อย
ตัวมันเจ็บหัวแล้วอ่ะ
เจ็บหัวแล้วบ่เป็นหยังไปนอนพักห้องเปิ้นก็ได้
ทางด้านแม่ของแก้มเป็นทุกข์อย่างหนัก เพราะว่าลูกหนีออกจากบ้านตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จึงไปขอร้องให้กำนันสิงห์คำช่วยตามหาลูกเธออีกแรง
กำนันหวัดดีเจ้า กำนันลูกข้าเจ้าค่ะ กำนันนี่ลูกลูกข้าเจ้า ข้าเจ้าบ่มีที่พึ่งที่ไหนล่ะเลยข้าเจ้าตามหาลูกจิ้ม
อืมเดี๋ยวอย่าเข้าแม่ก็ไปพรุ่งนี้จะมาก่อนนะ เย็นนะ ทางด้านบิ๊ก
แก้มเปิ้นฮักตัวนะ
และแล้วแก้มได้เสียตัวให้กับบิ๊ก ต่อมา แก้มเริ่มเบื่อบิ๊ก และบิ๊กก็เริ่มเบื่อแก้ม จึงพูดจาหวานล้อมให้แก้มไปเป็นเมียเก็บของเฮียก๊วยเจ๋ง โดยที่หล่อนก็ตกลง เพราะหล่อนเห็นแก่
เออ แก้ม คือว่าเปิ้นมีเรื่องจะอยากจะบอกตัว
อะหยังหรอ ตัวจะขอแต่งงานกา
เออ คือว่าบ่ใจ้ คือว่าชีวิตกูของเขาคงไปด้วยกันบ่ได้แล้ว
อย่างจะได้ละบิ๊กแล้วตีผ่านมามันคืออย่างแก้มยอมบิ๊กกูอย่างนี้นะ
ไอ้ตัวใจเย็นๆก่อน
ปอบิ๊กมันเหมือนใจอ่ะ
แต่ว่าเพิ่นจะแนะนำให้ตัวรู้จักคนคนหนึ่งอะ
ไข่ล่ะแล้วเปิ้นฮู้จักเขาแล้วเปิ้นจะได้อย่างล่ะ
คือว่าเขาเป็นเจ้านายมันเอง ว่าเขาจะห้ามเลี้ยงตัว เขาแค่ว่าเอาเงินเดือนให้ตัวเดือนห้าหมื่นเนี่ย
ไอ้เต๋าอู้แต้เลยกะ
แต่กะ